ผู้ชายอ่ะก็เหมือนลิปสติก มีให้เลือกอีกตั้งเยอะ
ใหม่ Q Press Nature Shine Lip Butter เนื้อ Shiny Moist ให้เรียวปากชุ่มฉ่ำอย่างเหลือเชื่อ
สวยๆอย่างเราไม่เห็นต้องแคร์เลย
สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเปปทีน 4,000 และเครื่องดื่มเปปทีน 8,000
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้มีข่าวเด็ดมาเอาใจแฟนคลับคู่จิ้น ป๊อบธนวัฒน์และมิวนิษฐากันก่อนเลยค่ะ แหม ได้ยินเสียงเฮมาก่อนเลยนะคะ วันนี้ทั้งคู่ควงคู่กันมาเปิดตัวละครเรื่องใหม่ ชื่อรักออกฤทธิ์กันถึงอาคารมาลีนนท์ก็ขอให้ออกฤทธิ์สมชื่อเรื่องเลยนะคะ เพียง
กลับมาจิ้นตามคำเรียกร้องให้แฟนคลับโป๊ปมิวได้เห็นลั่นกันแล้วค่ะ กับละครเรื่องใหม่รักออกฤทธิ์ที่รับรองว่าออกฤทธิ์หวานๆมันๆถึงใจแน่นอน เมื่อพระเอกโป๊ปธนวัฒน์ลงทุนเลี้ยงหนวดเคราครึ้มต้อนรับการ fitting วันนี้มามาดเข้มนุ่งยีนส์พร้อมสวม character เป็นนักสืบดวงซวย ที่จะลุยสืบคดีการตายปริศนาของหนุ่มๆในคืนส่งตัวกับไม้สาวดวงกินสามีนางเอกมิวนิษฐาโดยแก๊งสามีดวงกุดก็แซ่บๆกันทุกคนทั้งหนุ่มกฤษหนุ่มหล่อเวอร์จากละครนางร้ายสายลับอยู่ตอนนี้หนุ่มเอพศินหนุ่มกฤตภาคขาดแต่หนุ่มชายชาตโยดมเรียกว่าเป็นบรรยากาศการ fitting ทั้งสนุกและถูกใจที่สุดทำให้ผู้จัดยังยิ้มได้พี่คิงสมจริงที่เพิ่งสูญเสียคุณพ่อการันตีว่าสนุกฮารั่วไม่แพ้นางร้ายสายลับที่เรตติ้งแรงถึงโค้งสุดท้ายอวสานในวันอาทิตย์นี้เลยล่ะค่ะ
ก็จะมี เนี่ยผู้ชายของมิวทั้งหลาย <laughs> ต้องรอดูว่าผู้ชายคนนี้จะเกี่ยวอะไรกับมิวนะคะ
มีกี่คนเนี่ย
นับไม่ถูกเลย <laughs> ต้องรอดูมีกี่แล้ว
ห้าห้า
ผมเป็น number four ครับผม
นี่สาม
สามครับ
สาม ผมคนสุดท้าย นี่อยู่ที่คนนี้เป็นไงโหจะผิดแปลกกับที่เคยเล่นมาเลยก็จะเป็นคนเป็นตัวเองเฮ้ย บ้าเหรอไม่เป็นตัวเองขนาดนั้นผมว่าเรื่องนี้เป็น comedy ที่แบบ หลากหลายมากแล้วก็เวลาเข้ากันมันเหมือนกับว่าเขาก็จะต้องแต่งงานแล้วเราก็แอบชอบกันอยู่มันน่ารักมากคนดูน่าจะแบบฟินกันแน่นอน
และวันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของผู้จัดละครค่ายมาสเตอร์วันแม่ก้อยธาริกาที่มีอายุครบ 61 ปีเมื่อเช้านี้แม่ก้อยพร้อมลูกชายเอิญนิธิและเหล่ากัลยาณมิตรในวงการบันเทิงอย่างอาจิมมยุรฉัตรแม่หนูสวงสุดาพี่หน่องอรุโนชาพี่ตุ๊กดวงตาพี่ปูปริศนา อาติ๋วอรสา พี่เปียกสมมาตร พี่ก้อยปรารถนา แป๊บนพสิทธิ์ รวมทั้งลูกๆนักแสดงอย่างน้ำฝนพัชริน อเล็กธีรเดช มิเชลเบอร์แมน และเอสเธอร์ ก็ได้ร่วมกันทำบุญถวายสังฆทาน และถวายภัตตาหารเพลพระสงฆ์ที่วัดเขียนเขตรังสิตคลอง3นอกจากนี้แม่ก้อยยังได้เลี้ยงอาหารกลางวันและมอบอุปกรณ์การเรียนให้กับน้องๆ นักเรียนโรงเรียนวัดเขียนเขตกว่า 200 คนอีกด้วยค่ะ
คบกันมายาวนานนะ ก็ขอให้มีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็สมหวังทุกอย่างนะคะ
ขอให้ก้อยประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คิดที่อยากได้นะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง จะได้มีแรงต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่าง
ก็ขอให้แม่มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ แม่สวยอยู่แล้วก็ให้สวยยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นขึ้นไปอีกเลยนะ
พวกเราก็ทุกคนเด็กมาสวรรค์ทุกคนเนี่ยก็คงไม่มีวันนี้ถ้าไม่มีแม่ก้อยนะครับก็อยากจะอวยพรให้แม่มีความสุขมากๆแล้วก็สุขภาพแข็งแรงครับแล้วก็อยู่เป็นร่มโพร่มไทรของเราแบบนี้ตลอดไปครับ
สีสันบันเทิงขอ Happy Birthday สุขสันต์วันเกิดให้แม่ก้อยทาริกา คลีโอพัตราของเมืองไทยด้วยนะคะ ตอนนี้มา welcome พระนางอีกหนึ่งคู่สำคัญ ที่ทุกคนจับตามองเขม็งนางเอกเจนี่อัศวเหม ที่มาเป็นพิธีกรสีสันบันเทิง เปิดตัวสกู๊ปละคร ดาวเกี้ยวเดือน คู่กับพระเอกอ้ำอธิชาติ ขอบอกว่ามาดามเจนี่ สวยหยาดฟ้าราศีจับหน้าจอ รับรองว่าดาวดวงนี้จะโปรยเสน่ห์ให้แฟนๆติดหนึบอีกแน่นอนค่ะ
นางเอกเจนนี่มาตามหาหนุ่มในฝันกันกลางรายการสีสันบันเทิงคืนพรุ่งนี้เลยค่ะ งานนี้เลยโดนพระเอกอ้ำอธิชาติอำเต็มที่ โดยทั้งคู่มาร่วมกันจัดรายการสีสันบันเทิง
เป็นเพื่อนได้ไงเนี่ย
ให้ผู้ชมเป็นคนตัดสินดีกว่าว่าใครเป็นอะไรยังไงในละครเรื่องดาวเกี้ยวเดือนกับพิเศษ
Special ตอนดาวเกี้ยวเดือนกลางสวนสวยพร้อมมีสกู๊ปเบื้องหลังละครที่แฟนๆทุกคนจับตามอง จัดหนักมาให้จุใจรับรองว่าได้ฮามัน
เยี่ยมไปเลยค่ะ นี่ขนาดเรียกน้ำย่อยนะคะยังสนุกขนาดนี้เลย
สวยกันเต็มๆงานนี้ทั้งคู่ confirm ว่าดาวเกี้ยวเดือนเป็นละครที่พระนางเริ่มความสัมพันธ์แบบมัน
เพราะฉะนั้นห้ามพลาดนะครับกับละครเรื่องดาวเกี้ยวเดือน ทุกวันพุธพฤหัส เริ่มคืนพรุ่งนี้เป็นตอนแรกจะบอกว่าเรื่องนี้นางเอกหน้าตาดีมาก
ไม่เหมือนเรื่องอื่นจริงๆที่สำคัญต้องห้ามพลาดความสนุกของสีสันบันเทิง คืนพรุ่งนี้เด็ดขาดค่ะ
อยากจะมีลูกแต่ไม่อยากมีสามีไม่อยากผูกพันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะต่างจากเรื่องอื่นอยู่แล้ว ก็ดูสนุกแล้วก็ดูเป็นแนวใหม่อีกแนวนึงอะค่ะ
feedback ที่บอกมาที่ได้รับก็คือจากพี่หน่องโดยตรงครับ เมื่อวานพี่หน่องมากองบอกว่าดูละครตอนแรกแล้ว สนุกมากนั่งดูจนเพลินนะครับ อย่าพลาดนะครับ
ผู้จัดพี่คิงสมจริงศรีสุภาพก็เพิ่งสูญเสียคุณพ่อสมบัติศรีสุภาพในวัย 82 ปีเมื่อเช้าวันจันทร์ด้วยโรคชรา โดยเมื่อคืนนี้ผู้จัดอายุยุวดีนักแสดงจากละครนางร้ายสายลับ แพนพรสวรรค์ กฤษอมรชัยฤกษ์และเหล่าคนบันเทิงมาร่วมแสดงความเสียใจ และฟังสวดพระอภิธรรมกันที่ศาลา 6 วัดเสมียนนารี ซึ่งพี่คิงก็บอกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมามีคุณพ่อสมบัติเป็นต้นแบบในการดำเนินชีวิตมาตลอด โดยคืนนี้ช่อง 3 ก็ร่วมเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมและจะมีพิธีบำเพ็ญกุศลในวันพุธอีกหนึ่งคืน ก่อนจะมีพิธีฌาปนกิจในวันพฤหัสบดี เวลาบ่ายโมงตรงที่วัดเสมียนนารีค่ะ ส่วนเจ้าของรายการเซฮายสาวติ๊กกัญญารัตน์ก็หันมาจับงานใหม่ในฐานะผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์เป็นครั้งแรก จับมือกับผู้กำกับขวัญใจนักวิจารณ์ คงเดชจาตุรันรัศมีทำหนังวัยรุ่นตลกร้าย ชื่อว่าตั้งวงที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยในเรื่องของการรำผ่านตัวละครวัยรุ่นเกรียนๆ4คนกับความคิดมักง่ายที่จะทำภารกิจรำแก้บน โดยได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเมื่อคืนนี้ท่ามกลางแขกผู้ใหญ่พี่ๆเพื่อนๆในวงการบันเทิงมาร่วมแสดงความยินดีกันคึกคักซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้ไปสร้างชื่อมาแล้วด้วยการเข้าประกวดรางวัลหมีแก้วในเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเบอร์ลินครั้งที่ 63 ที่เยอรมนีและฮ่องกงฟิล์มเฟสติวัลมาแล้วด้วยค่ะ
เราคิดว่าเราขายความคิดเนาะเราขายความคิดนะฮะแล้วก็
อืม
เหมือนตั้งคำถามให้กับคนดูอะฮะ ว่าแบบ ตกลงเราเป็นใครวัฒนธรรมไทยคืออะไรความเป็นไทยอยู่ตรงไหน
ใช่
แล้วถ้าทุกวันนี้เป็นอย่างนี้แล้วเราจะเดินต่อกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่หนังก็มีความสนุกนะแล้วก็ชับฉับไว
ใช่ คือถ้าถามคนทำเนอะมันก็ต้องแบบว่าลุ้นนะว่า
ใช่
มันแบบ
เดี๋ยวอยากให้คนดูอ่ะ
อยากให้ดู
feedback ออกมาดีกว่า
ค่ะ
พรุ่งนี้ห้ามพลาดกับการจับคู่เป็นพิธีกรของคู่พระนางอ้ำเจนี่ กับสกู๊ปไม่ธรรมดาของละครดาวเกี้ยวเดือนที่นี่เวลานี้นะคะ ส่วนตอนนี้ไปย้อนอดีตดูความอลังการของละครสับพระเพ็งงานประณีตของอาตู่นพพลกันค่ะ ขอขอบคุณชุดพิธีกรจากบีบีและเครื่องประดับจากสเตฟานีชอ วันนี้พราวและสีสันบันเทิงต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ